เอาเลยครับอยู่กับ Top Po Channel อีกแล้วเช่นเคยวันนี้ก็เล่นเกม Resident Evil โฟร์ แล้วก็มาสอนวิธีการฆ่าไอตาบอดสองตัวที่เขาว่าตึงชิบหายไว้วอดนะครับโอเคอันดับแรกเปิด เอ็ม พี จี มายิงตรงกลาง ปั้งเรียบร้อยตายคู่ครับผมคุ้มจัดแล้วก็เอาปืน snipe มาก็ได้หรือว่าปืนธรรมดาก็ได้แล้วแต่ทุกคนถนัดแต่ว่าผมคิดว่าธรรมดาดีกว่านะครับจะได้ไม่เปลืองกระสุนนะประตูปิดทำเหี้ยอะไรปิดทำไมเปิดมาจ้ะไม่ต้องปิดนะครับ <laughs> โคตรไว อะไรอะไรมาใกล้กูทำไมเอาตายเลยวะขอ suplex หน่อยดิ suplex พ่อมึงตาย <laughs> หัวไม่แตกถือว่ารอดไปน้อง เอาไอ้นี่มาตัวนี้มียาครับตัวนี้มี herb ที่ดีเก็บเงินแป๊บเดี๋ยวแม่งหายกูเคยพลาดมันอะไรไงแม่งเอ้ยแป๊บเดียวเงินหายวับไปกับตาก็จะมีตัวหลอยหลังมาอีกสองตัวสามตัวข้างหลังนะครับก็ระวังไอ้นี่นะหัวแตก อุ้ยตายอีกแล้วว่ามึงเอ้ยไม่ได้ suplex เลย มีคนเดินมาแล้วครับไอ้พวกนี้มัน warp มาได้มันมันอยู่ดีก็ warp มาได้ มาขอ suplex หน่อย ลงมา suplex เน้นๆที่หัว อ้าวจะจับเหรอพี่จับอ้าวไอสัตว์เอ้ยโดนจับไปหมวกกระเด็นไม่เด็นหรอกพูดเล่นกินยาแป๊บเดี๋ยวตายเอ้ย อะไรเนี่ยกดระเบิดทำเหี้ยอะไรกดกินยาเออ เอาไปแม่งแล้วกันนะสักทีดิ โอ้โหไม่โดนกูใช้ทำเพื่อกูไม่ไหวละมามึงเล่นอะไรไม่เล่นเล่นกับกูเหรอ ยังไงยังไงยังไงตายไหมตายครับผมโอเค อันนี้ยังไม่ตายอีกเหรอตายซะ แม่งอึดจัดจัดจะ suplex ตัวนั้นตัวเดียวแม่งเอ้ยเสือกทำให้กูโมโห ตรงนี้มีอะไรปะไม่มีอะไรใช่ปะโอเคตรงนั้นนะ ตรงนี้ข้างหลังอ่ะอ่ามันมียาอยู่เกือบลืมเก็บต้องเก็บนะครับไม่งั้นเราเสียเลือดฟรีนะครับโอ้ย herb herb นี่อย่าล่ะกูรวยกระสุนจัดก็เอาลูกซองยิงเปิดกล่องครับ รวยเกิน เอามีดแล้วกันนะเปลืองอ้าวกูไม่ได้จะฟันตะคังเฮ้ยกูจะฟัน กูจะฟันไห โอเคปะปะ ต่อไปก็เจอบอสซาลาซ่าแม่งวางกับดักไว้นะครับผม ทำให้เราตกลงสู่พื้น แต่กูกูก็ไม่กลัวมึงหรอกไอ้เสิร์ชปะลุยเลยดีกว่าครับผม cutscene โง่ๆกากๆภาพกาก อือหือกลิ่นกลิ่นเหี้ยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยแอชลี่
เอ้ยลีออน
<laughs> มึงมันโง่ที่สุดเลยนะคุณเคนเนดีคุณรู้ไหมว่าแกมาอยู่ตรงเนี้ย ทำให้แกตายได้ เหี้ยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะลีออน
เฮ้ยเจ้า ว้าว คึงเอาไว้
ไหนฉันลองฟังเสียงกระดูกที่มันเป็นผลงานของฉันหน่อยสิน่าจะมีเสียงเลือดกระเด็นด้วย
ไอสัตว์กูเมื่อยแล้วเนี่ย แม่งอยากฟังมากใช่ปะเอาไปคำด่าจากกูเอง
พ่อมึงตาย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 
อุ้ย กูตกใจหมดแม่งเอ้ยไปจัดการมันกูโมโหแล้วเนี่ย มึงน่าไปจัดการมันไอสัตว์
ได้ครับท่าน แม่งโวยวายใส่กูเฉยเลย
เมื่อกี้มึงด่ากูเปล่า
อ๋อเปล่าครับ
ส่วนมึงตามมาไผ่นี่มาด้วย
อีนี่คือใครเหรอ
ก็มึงนั่นแหละไอสัตว์หุบปากก็ตามมา
ลีออนทำไมไม่ช่วยกูไอ้เหี้ย
อีนี่ก็ดันกูจังเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสัญญาณไม่ดีเลยโอเคครับผมตัดแม่งเลยเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้ก็จะไปเก็บมงกุฎแล้วก็เก็บของเก็บปะทะต่างๆเก็บพวกคุยหัวค้ารอไปหนึ่ง มีอะไรขายบ้างครับ เราขอเวลาแป๊บนึงครับ เอ่อ เรียงของเรียงของ